ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องช่องทางนะครับ คือทาง YouTube ช่อง krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่เปิดเข้ามาเจอแล้วก็ชมกัน สอนภาษาอังกฤษของผมนะครับ วันนี้ครับผมขึ้นหัวไว้ว่าฟังเล่นๆนะครับนะไม่เห็นเป็นไร โอเคครับมาเรียนกันต่อหน้า 87 Upbeat หกม .หก นะครับผม นั่นก็คือ Free Time Activities นะครับกิจกรรมในยามว่างก็เกี่ยวกับกีฬาอีกเช่นเคยนะครับ In pairs นักเรียนจับคู่กันนะครับ Think of two or more items in each category ให้นักเรียนคิดถึงรายการนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาสักสองรายการนะครับ ในแต่ละหมวดหมู่ นั่นก็คือหมวดหมู่แรกนะครับ หมวดหมู่ collecting นะครับ หมวดหมู่การสะสม ก็สมัยก่อนนะครับนะมีการสะสมสแตมป์นะครับ สะสมของโบราณโบราณนะครับ ดังนั้นก็เขียนเพิ่มเติมเข้าไปก็คือสะสมเหรียญหรือสะสมโปสการ์ดเป็นต้น ส่วน making นะครับการทำนะครับนะทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำแบบต่างๆนะครับนะแบบรถยนต์ แบบอะไรก็ว่าไปนะครับโมเดล ทำเสื้อผ้านะครับนะทำตุ๊กตาของเล่น ส่วนเกมนั้นนะครับอาจจะเป็นเกมการ์ดนะครับ เกมไพ่ เกมหมากรุกนะครับนะเกม backgammon backgammon นะครับ เกม Scrabble เป็นต้น อันนี้เขียนเสริมเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะครับนะเพราะว่า ใน ในหนังสือก็ให้มาแค่ backgammon นะครับ ส่วนศิลปะต่างๆนะครับ ก็เป็นภาพจิตรกรรมนะครับ ภาพวาด ภาพระบายสี painting photography นะครับ การถ่ายภาพ sculpture นะครับ การแกะสลัก skating sketching นะครับนะการแกะแบบสเก็ตนะครับนะ แบบสเก็ตภาพ Other อื่นๆนะครับ มี watching ที วี นะครับ ดูทีวี surfing internet นะครับ ก็คือ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับนะ reading อ่านหนังสือ listening to music ฟังดนตรีเป็นต้นนะครับ ต่อไปข้อ B ครับเขาบอกว่า which d which of these you which of these do you find interesting, challenging, boring? Why? ต่อไปนี้นะครับ สิ่งต่อไปนี้สิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันน่าสนใจ มันท้าทาย มันน่าเบื่อ เพราะอะไรทำไม หนังสือก็เลยเขียนมาให้หนึ่งประโยคนะครับ บอกว่า I find collecting antiques quite interesting because I can learn about how people live in the past.
แปลว่านะครับฉันจะสะสมของเก่าโบราณโบราณนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่าฉันสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีนะครับนะที่ผู้คนอาศัยอยู่ในอดีต อันนี้คือคำแปลสดๆของประโยคนี้นะครับ ต่อไปนะครับนะ I find making model rather boring because I don't like doing this, uh, doing things with my hand. แปลว่านะครับฉันคิดว่าการทำโมเดลต่างๆ นั้นเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับนะเพราะว่าฉันไม่ชอบกระทำสิ่งต่างๆที่กระทำด้วยตัวเองนะครับนะ my hand ไม่ชอบนะครับ ชอบซื้อที่เขาทำไว้สำเร็จรูปแล้ว ประมาณนั้นเป็นต้น ต่อไปนะครับ I find playing chess challenging challenging because it is a difficult game. ฉันพบว่านะครับหรือฉันคิดว่าการเล่นหมากฮอสหมากรุกนั้นนะครับ เป็นอะไรที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมันเป็นเกมที่ยากนะครับนะ ต้องใช้สมองนะครับนะเล่นหมากฮอสหมากรุกเนี่ย และประโยคสุดท้ายก็คือ I find surfing the internet very interesting because I can find lots of information. ฉันคิดว่าการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นอะไรที่ดีมากๆ น่าสนใจเหลือเกินนะครับ เพราะเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้อย่างมากมาย เป็นต้นนะครับ มาเรียนต่อข้อที่ห้านะครับ ก็บอกว่า in pairs เรียนจับกลุ่มนะครับจับคู่ตัวทีครับจับคู่ Using the vocabulary from example four and the language below to act out short dialogue as in the example. แปลว่าให้นักเรียนใช้คำศัพท์จากข้อที่สี่นะครับผมเพื่อที่จะอ่าแล้วก็และก็นะครับนะภาษาด้านล่างนี้นะครับ ที่เขาให้มาข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปแสดงบทสนทนาสั้น ๆนะครับนะ ตามตัวอย่าง นั่นก็คือการให้คำแนะนำนะครับ การเห็นด้วยนะครับ และก็การไม่เห็นด้วย เช่นการให้คำแนะนำนะครับ อาจจะถามว่า why don't ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ how about มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ what about ถ้าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีไหม let's นะครับ เราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้กันเถอะ I think we should ฉันคิดว่าเราควรจุดจุดจุด we could always เราควรที่จะทำแบบนี้สม่ำเสมอเป็นต้นการให้คำแนะนำส่วนเห็นด้วยไม่เห็นและไม่เห็นด้วยนะครับ เช่น that's a good or that's a great idea นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยก็เห็นด้วย Yes, let's do that. ใช่เราไปทำเช่นนั้นกันเถอะเห็นด้วย I don't really feel like it. ฉันไม่ชอบมันเอาเสียเลยไม่เห็นด้วย Oh, it's too boring. โอ้มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อเหลือเกินไม่เห็นด้วย It's a nice idea.
But มันเป็นความคิดที่ดีนะครับ แต่มีข้อแม้ก็ไม่เห็นด้วย I don't really like ฉันไม่ชอบมันจริงๆ เพราะอะไร because ฉันไม่เห็นด้วย ดังนั้นบทสนทนานะครับที่นำมาเขียนให้ก็ประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ How about a game of cards? คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเล่นเกมการ์ดหรือว่าเล่นไพ่นั่นเองนะครับนะ เพราะว่าไพ่ในที่นี้อาจจะเป็นไพ่การ์ดรูปต่างๆ B ก็ว่า I don't really feel like it ฉันไม่ชอบมันเอาเอาเลยทีเดียวนะครับ A ก็เลยบอกว่า What about watching T V then? ถ้าอย่างนั้นเราไปดูทีวีกันดีไหม B ก็เลยบอกว่า Yes, let's do that. ใช่เลยเดี๋ยวเราไปดูทีวีกันเถอะ หรือ A บอกว่า What about a game of Scrabble? คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเล่น Scrabble B ก็บอกว่า It's a nice idea มันเป็นความคิดที่ดีมาก ๆ เลย But แต่ว่า I'd rather do something else แต่ฉันชอบที่จะทำอย่างอื่นมากกว่า A ก็เลยบอกว่า Why don't we surf the internet then? แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ไปเล่นอินเทอร์เน็ตกันล่ะ B ก็เลยบอกว่า That's a good idea นั่นเป็นความคิดที่ดี A ก็เลยพูดต่อว่า I think we should make models เราไปทำโมเดลรูปแบบต่างๆกันดีกว่าไหม B บอกว่า Oh, it's too boring โอ้ฉันเบื่อเหลือเกิน มันเป็นการมันเบื่อหน้าเบื่อเหลือเกินนะครับ ฉันไม่ชอบทำโมเดล A ก็เลยบอกว่า Well, we could always play cards ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นการ์ดกันดีกว่า B ก็เลยว่า Yes, it do let's do that. โอเค ถ้างั้นเราไปเล่นกันเถอะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป entertainment นะครับ ความบันเทิง ให้นักเรียน listen นะครับนะทักษะการฟัง and cross out the phrases you don't hear แล้วก็ให้กานะครับนะวลีที่คุณไม่ได้ยินในคลิปสนทนานี้ออกนะครับนะ อันไหนที่ได้ยินก็ไม่ต้องกาออก ลองมาฟังทักษะการฟัง ลองมาฟังคลิปเสียงกันดูนะครับ
Exercise six. Page eighty-seven. A.
The fun, the colour, the entertainment. Come and see the greatest show on earth with the Ringling Brothers, coming to you all the way from the U S A on August the second, third and fourth. This amazing show will be held in a huge circus tent on the grounds of Sheffield Football Stadium. There will be funny clowns, daring acrobats, incredible animals and extraordinary performers.
Gates open at seven p m and the show goes on for three exciting hours. Buy tickets at the door for five pounds per adult and two pounds for children under twelve. But tickets are limited, so get there early.
โอเคครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะคุณครูจะอ๋อยังไม่จบครับ
B.
<laughs> ยังไม่จบขออภัยด้วย
Come and experience a night of mystery and passion as the luxurious La Voix at Queen's Hill brings you the classic romance In the Dawn. This top-class venue with comfortable seating and first-rate views of the expansive stage provides an unforgettable theatrical experience. In the Dawn stars Katharine Ross, along with an impressive cast of brilliant actors, all of whom have recently returned from a popular run of the play on Broadway. The play opens on December the fifteenth for two weeks. For inquiries and ticket reservations, call Style Bookings on three two four, seven six two one.
C. Let the storm begin. Yes, they're here. This talented rock band will soon be on stage near you. The Storm have had a number of smash hit tunes lately, but haven't toured for over five years. So all you screaming fans, get ready, because at last they're coming to the Entertainment Hall for two explosive shows on Saturday, March the tenth and Sunday, March the eleventh. Tickets go on sale on Monday the third of February at the ticket box. three pounds for students and five pounds for others. Get ready for a wild party.
โอเคครับคราวนี้น่าจะจบจริงๆนะครับนะ เรามาแปลกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Houston นะครับอ่าเป็นเต็นท์นะครับนะที่ใหญ่ Funny Clown นะครับ เป็นตลกที่สนุกสนุกสนานเหลือเกินนะครับ Incredible Animal นะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับนะ เป็นสัตว์ต่างๆที่ดูแล้วแปลกประหลาดไม่น่าเชื่อ เป็น Excellent Show นะครับ เป็นโชว์ที่วิเศษสุดมากๆนะครับ Luxurious Theater นะครับ เป็นโรงละครที่หรูหรานะครับนะ Top Class Venue นะครับ เป็นถนนที่อยู่ในระดับ Top Class Excellent Sound Effect นะครับ เป็นเสียง Sound Effect ที่ดีเลิศ Expansive Stage นะครับ เป็นเวที Expansive Stage นะครับ เป็นเวทีที่กว้างนะ Unforgettable experience นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน Talent Band นะครับ เป็นวงดนตรีที่ ท้าทายอย่างมาก มีความสามารถอย่างมาก Smash Hit Tune นะครับ เป็นบทเพลงที่เป็นเพลงฮิตนะครับนะเป็นเพลงฮิตติดชาร์ต Explosive Show นะครับ เป็นการเสนอหรือว่าการแสดงโชว์ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ Nerve wracking experience นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ ไม่น่าประทับใจนะครับ ก็คือน่าปวดหัวอย่างยิ่งเลย โอเคนะครับ แปลประมาณนั้นนะครับ และนักเรียนลองฟังดูนะครับนะทักษะการฟังว่าหัวข้อไหนที่เขาไม่ได้พูด โอเคครับคุณครูไปต่อข้อที่ เจ็ด เลยนะครับ นั่นก็คือข้อ เจ็ด เอ Do you like a magic trick? Which is your favorite one? คุณชอบมายากลหรือเปล่า แล้วก็เป็นมายากลชนิดไหนนะครับ ที่คุณชอบมากที่สุด ข้อ B read the step นะครับ ให้อ่านขั้นตอนต่างๆ involved in the magic trick ที่เกี่ยวข้องกับมายากลคนมายากลในครั้งนี้ and put them in the correct order แล้วก็เรียงตามลำดับให้ถูกต้อง Which step do the picture show? แล้วก็รูปภาพนั้นได้แสดงสเต็ปที่เท่าไหร่ นั่นคือ I am not a big fan of magic trick นะครับนะ ตัวอย่างในการตอบก็คือฉันอาจจะไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับนะของการเล่นมายากล However แต่อย่างไรก็ตาม I find the disappearing coin trick so fascinating แต่ฉันก็เจอว่านะครับนะการเล่นมายากลที่ทำให้เหรียญนั้นหายไปนะครับนะเป็นมายากลที่มันติดตาตรึงใจอย่างยิ่งเลย ดังนั้นเรามาดูสเต็ปต่างๆนะครับนะในการเรียง การ เล่นมายากลให้เหรียญหายไปนะครับนะ Magic Trick นั่นก็คือให้นักเรียนเอา ในหนังสือตรงนี้นะครับนะข้อความตรงนี้มาเรียงเสียใหม่คุณครูก็เลยนำมาเรียงเสียใหม่ให้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือเอาข้อความที่สองเป็นข้อความแรกนะครับ นั่นก็คือ take a clear glass and two sheets of white paper ก็คือนักเรียนหาแก้วนะครับที่ใสๆนะครับนะมาหนึ่งแก้วหนึ่งใบนะครับนะแล้วก็นำกระดาษนะครับมาสองชิ้น อันนั้นคือขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับให้ put the glue นะครับก็คือให้นำกาวนะครับ ติดนะครับ on the rim of the glass นะครับที่ขอบนะครับนะของ ปากแก้วขอบแก้วนะครับนะ and stick it down on the paper แล้วก็ เอาไปคว่ำหรือเอาไปแปะไว้บนกระดาษนะครับ ตามภาพนะครับนี่นะครับ ตามภาพให้ติดกาวที่ขอบแก้วนะครับนะ แล้วก็ไปคว่ำลงบนกระดาษเลย ดังนั้นขั้นตอนที่สามนะครับ cut around the glass นะครับให้ตัดไปรอบๆปากแก้วนะครับ so that ดังนั้น its mouth is covered by a paper circle ดังนั้นที่ปากของแก้วนะครับก็จะมีกระดาษที่แปะเอาไว้ก็เป็นกระดาษวงกลมเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าเราตัดขอบด้านนอกนี้ออกหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่า preparation นะครับในการตระเตรียมนะครับนะตระเตรียมในการทำอุปกรณ์ดังกล่าวโดยเรียงหมายเลขเสียใหม่นะครับ ทีนี้ performance นะครับนั่นก็คือเวลานำไปแสดงนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับผมให้ cover the glass with the cloth and move it over the coin ขั้นตอนที่ห้าก็คือให้ cover the glass with the cloth ให้ cover ให้ปิดแก้วนะครับนะด้วยผ้า เอาผ้ามาคลุมแก้วอีกทีหนึ่งนะครับ and move it over the coin แล้วก็ move it ในที่นี้ก็คือ เคลื่อนนะครับนะเคลื่อนแก้วเหล่านั้นไปบนเหรียญ นั่นก็หมายความว่านะครับถ้าตามภาพนี่นะครับนะเอาผ้ามาคลุมแก้วนี้และเอาแก้วเนี่ยนะครับไปครอบบนเหรียญนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับขั้นตอนที่หกก่อนนะครับนะมาตรงนี้เลยเอาขั้นตอนที่สี่ยังไม่ได้แปลขั้นตอนที่สี่ก่อนครับ <laughs> Place a coin นะครับวางเหรียญลงไปนะครับ on the second sheet นะครับในกระดาษแผ่นที่สอง and place the glass upside down next to it ตรงนี้ยังข้อความมันยังอยู่คนละบรรทัดกันอยู่ แล้วก็ place the glass upside down next to it ก็คือวางแก้วนะครับนะคนละข้างคนละด้านกันนะครับนะ ให้อยู่ใกล้ๆ กับเหรียญนั้น แล้วไปขั้นตอนที่ห้าแปลให้แล้วนะครับเมื่อกี้มาขั้นตอนที่หกเลย ขั้นตอนที่หกให้ remove the cloth and it will look as if the coin has disappeared ให้เปิดผ้าออกนะครับแล้วแล้วก็มันดูเหมือนว่าเหรียญนั้นได้หายไปแล้ว ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ put the cloth back cover the glass แล้วก็นำผ้านะครับนะ มาปิดนะครับ put the cloth back over the glass มาปิดนะครับ บนแก้วอีกครั้งหนึ่ง แล้วขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ แปด นะครับ move the cover glass away to make the coin magically reappear แล้วก็นะครับเคลื่อนนะครับนะ แก้วที่คลุมไว้ด้วยผ้านั่นนะครับนะไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็จะเจอเหรียญขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับนะ reappear เหรียญก็จะปรากฏขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นี่คือเป็นการเล่นมายากล ดังนั้นภาพนะครับนะที่เจอสามภาพเนี่ยเขาบอกว่าเป็นขั้นตอนไหนคำตอบก็คือเป็นขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่หกแล้วก็ขั้นตอนที่แปดนะครับนะตามภาพ ขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่หกแล้วก็ขั้นตอนที่แปด โอเคนะครับ ประมาณนี้และแล้วก็จบหน้าที่ 87
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ